ส่วนคนที่ไม่มีคู่ เราได้เตรียมรถที่ไฮเทคกับพวกเขาอีก
ผมว่ามันจะมีอะไรซ่อนอยู่
จะมีสิทธิพิเศษอะไรไม่น่าเราก็แอบคิด
เชฟเตยต้องได้สิ่งที่ดีที่สุดแน่นอนผมเชื่ออย่างนั้น
ไม่ใช่เรื่องดีหรอก
ขอเชิญรถคนไร้คู่ครับ
อะไรวะ
ร
ถเข็น เอ้ามีจักรยานด้วย
7 โล 7 โล
เข็นไป
7 โล รถสีชมพูหวานแหววเลยค่ะแต่ว่าไม่มีที่ปั่นถึงเป็นสีชมพูก็เหอะไม่ได้ช่วยอะไรหรอก สีม่วงนะครับขณะคันสุดท้ายก็ยังแซงเราแล้ว
สู้ๆครับ
ไปรอก่อนเลยตามไป เคว้งคว้างเวิ้งว้างอยู่คนเดียว
เร็วๆนะครับพี่เพื่อนรอนานแล้วนะครับ
แต่ว่าไหว
เตรียมของออกมาการวาง station เคลียร์พื้นที่สำหรับพร้อมขาย
ใครคนสุดท้ายเนี่ย
ล้อมันไม่ไหลนะ ถ้าเราหยุดเข็นมาไหนมันก็หยุดเลยนะครับมันยากนะคันนี้
เชฟเตย ไหวไหม
ไหวครับ
สงสารเชฟเตยเชฟเตยมาถึงเป็นคนสุดท้ายเลยเข็นมาตั้งแต่ต้นน่ะขนาดเราอะลงไปช่วยเข็นแป๊บเดียวยังรู้สึกเหนื่อยเลยอะ
Haley Konya, H Group.